ในขุนพันธ์สาม สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจัดเต็มทุกคาแรคเตอร์สมการรอคอย เพิ่มดีกรีความมันสุดเข้มข้น ไม่แพ้ภาคก่อนๆ
คือเรื่องเรื่องเริ่มต้นแล้วเนี่ยขุนพันธ์กับสี่เสือสุพรรณอันนี้คือตั้งแต่ตอนวางแผนไว้ทีแรกแล้วเนาะห้าคนมันจะมีห้าคนอันฮาเวียรูเป็นคนแรกอันนี้คือโจรใต้แล้วก็สี่เสือภาคกลางเนี่ยมันก็จะมีเสือฝ้ายเสือใบเราพูดไปแล้วเหลืออีกสองคนก็คือเสือมเหสวนกับเสือดำมันก็จะครบชุดแต่ว่าเราก็เราก็ไม่ก็อย่างที่ยืนยันแล้วเราไม่ได้ทำหนังชีวประวัติของของเสือเหล่านี้จริงๆ
มันก็เป็นตัวละครที่มันเป็นส่วนหนึ่งของผมไปแล้วสิบปีของชีวิตผมนะมันคือหนึ่งในสี่ของชีวิตผมที่ผมต้องอยู่กับตัวละครเนี่ยคือคุยกันไว้ว่าอาจจะเป็นภาคสุดท้ายที่เราทำด้วยกันมีมุมของตัวละครที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้แตะ ในสองภาคแรกก็คือชีวิตส่วนตัวของท่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปราบเสือหรือเรื่อง mission อะไรเงี้ยคุยกันไว้ว่าภาคนี้จะเป็นภาคที่เราได้เห็นด้านมนุษย์มากที่สุดของของท่านขุนเรื่องของไอ้ความเดือด action production value ต่างๆไอ้ตรงนี้มันไม่มันไม่ขาดอยู่แล้วข้อดีคือการที่เราทำมาสองภาคก่อนหน้านี้คือมัน establish โลกนี้ไปแล้วเราไม่ต้องมาสร้างโลกใหม่ไงมันก็เลยเปิดพื้นที่ให้กับตัวละครที่มันซับซ้อนขึ้นได้
ขุนพันธ์ยังเต็มไปด้วยสารพัดสารพันคาถาที่เขาเรียนมาฟันแทงไม่เข้ายิงไม่เข้าตาทิพย์การสนทนากับคนตาย เราจะได้เห็นวิชาที่มันเพิ่มขึ้นที่เราไม่ค่อยได้เห็นในภาคอื่นหรือยังเห็นไม่ชัดเนี่ยภาคนี้มันก็จะได้เห็นหลายๆอย่างชัดขึ้นนะครับ
ผมมาริโอเมาเลอร์ครับ รับบทเป็นเสือมเหสวนนะครับ เป็นคู่ปรับคนสำคัญของขุนพันธ์นะครับ จริงๆก็เป็นคนทั่วไปครับ แล้วก็มาเข้าร่วมกับสี่เสือภาคกลางครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับ ก็อยากจะช่วยเหลือผู้คนครับ แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มโจรเชิ้ตขาว เป็นเสือที่ฉลาด มีไหวพริบว่องไวเหมือนลิงลมครับ สิ่งที่เขาพกอยู่ตลอดเลยก็คือพระมเหสวนครับ คือมีคาถาเบี่ยงกระสุนได้ครับ
โอ้เขาก็จะมีความจรชนสองหน้ามีสองบุคลิกมันพริ้วไหว มันเป็นนักปล้นที่แบบที่ฉลาดมากเก่งมากคือมาริโอมีเคมีเหล่านี้เยอะ
ที่ผมชอบมากเลยคือการปลอมตัวเปลี่ยนชุดต่างๆ แล้วก็มี character ที่แบบหลากหลายครับ ซึ่งก็ท้าทายตัวผมเองมากๆ
เขาคือเสือตัวสุดท้ายเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมามีศักดิ์ศรีรักพวกพ้องสักหนุมานที่หน้าอกส่วนข้างซ้ายจะเป็นเสือเขาก็จะมีอาวุธคู่ใจเขาที่จะแตกต่างจากคนอื่นๆก็คือลูกซองสั้นนะครับแล้วก็มีปืนคู่ฟันเขาจะดำเพราะว่าเขาดูดฝิ่นเยอะฮะแต่จุดเด่นคือจะมีฟันทองอยู่สองซี่
เสือดำจะเป็นตัวละครที่มีความบิดเบี้ยวในจิตค่อนข้างเยอะครับคล้ายครับคราวจะเป็นอีกด้านหนึ่งของอันฮาเวียรูตกอยู่ในหลุมที่มันไม่มีก้นบ่อแล้วมันขึ้นมาไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เขายึดถือไว้ตลอดก็คือสัจจะของโจรเสือดำมันคือดินคาถาของเสือดำอยู่ที่ดินเขียนอักขระลงบนดินแล้วก็ใช้ดินนั้นนะสาดซัดกระสุนไปจึงเป็นความหนักความแน่นถ้ามเหสวนเป็นลมเสือดำคือดินสภาพโตโน่นี่มันคือดินยับเยินดุเดือดมันอำมหิตมึงฆ่ากูหนึ่งคนกูจะฆ่ามึงคืนสิบคนแล้วจะค่อยๆฆ่ามึงด้วย
ร้อยเอกทัตเทพเป็นนายทหารหนุ่มรุ่นใหม่อนาคตไกลครับเขาเติบโตมากับวีรกรรมของขุนพันธ์ตั้งแต่สมัยเด็กก็มีขุนพันธ์เป็นไอดอลแต่ว่าเขาจะไม่เชื่อเรื่อง spiritual ไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์คาถาเขาจะเชื่อในยุทธวิธีการสงครามมากกว่าแล้วก็สิ่งที่เขาเชื่อมั่นในการทำภารกิจคือเขาจะไม่เลือกวิธีการในการทำให้มันสำเร็จเขาสามารถใช้อาวุธได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาวอาวุธอาวุธหนักอาวุธเบาสามารถใช้ได้หมด
เอมเป็น rookie ที่น่าสนใจมากๆ อยากร่วมงานกับน้องอยู่แล้ว คือน้องมีวิธีการแสดงที่ดีมาก เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองมากๆนะเขาเขาเอาตัวละครทัตเทพที่เหนือความคาดหมายของผมออกมาได้ แล้วก็เอมทำได้ดีมาก ทั้งในแง่ของดราม่า ทั้งในแง่ของแอคชั่นเอง ความปลดปล่อยอารมณ์ เวลาเห็นเอมเข้าฉากกับอนันดาแล้ว สนุก
ถ้าขุนพันธ์เป็นแบทแมนทัตเทพก็เป็นโรบินก็จะเป็นคล้ายๆกับว่า sidekick แล้วก็เข้าร่วมกันช่วยกันทำภารกิจเพื่อไปปราบสองโจรที่สำคัญที่สุดในภาคก็คือเสือมเหสวนและเสือดำ
จริงๆก็เป็นหมอที่เป็นคนที่รักในจรรยาบรรณความเป็นหมออะมีความเมตตาสูงแล้วก็เขารักษาทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นคนดีคนจนคนเลว คนชั่วก็รักษาโจรจับลักพาตัวไปอยู่ในกองโจรจับพลัดจับผลูไปก็มันมีเหตุจำเป็นที่มันออกมาจากกองนั้นไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากได้คนที่มันมีความอ่อนโยนในขณะเดียวกันก็มีความแข็งแกร่ง แล้วก็เก๋หน้าตาเก๋ๆสวยสาหัสการนะฮะเรื่องนี้บอกฟ้าฟ้าบอกว่าฟ้าก็ยังจะหมดว่าว่าเกิดมาหนูก็ไม่เคยเล่นอะไรที่มันจะโหดร้ายกันขนาดนี้ แต่ว่าโอ้ยสู้ครับฟ้ากัดฟันสู้แล้วสู้อีกล้มลุกคลุกคลานยังไงก็ลุยเต็มที่เต็มที่ เนื่องจากขุนพันธ์จะต้องเจอกับศัตรูที่มันเก่งกาจขึ้นเรื่อยๆ โชคดีของพวกเราที่เสือมเหสวนเราก็ได้คุณมาริโอเมาเลอร์ซึ่ง character ก็ตรงคุณโตโน่ภาคิน ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงร่างกาย ทั้งภายนอกและภายใน เชื่อว่าทั้งสองคนคนดูจะรักเขาได้โดยง่าย
เคมีที่พี่จ่อยส่งมาก็คือเราเชื่อเลยว่าคนคนนี้คือขุนพันธ์จริงๆ คิดไม่ออกว่าถ้าเป็นคนอื่นใครจะมาเป็นขุนพันธ์ได้ถ้าไม่ใช่พี่จ่อย
ผมว่ามันก็ดีที่เสือมเหสวนที่มาในลุคใหม่ๆ หน้าใสปิ๊งปังแบบหน้ากระล่อนกระล่อนหน่อย มันกลมดีอะฮะตัวละครมันดูกลมดี ผมว่า character design ของภาคนี้ค่อนข้างดีมากปะทะกับทั้งคู่เนี่ยมันก็จะเป็นคนละ feel กันเลย ก็คุยกับพี่โขมตั้งแต่แรกเหมือนกันว่าเราก็อยากจะฉีกออกไปจากภาคอื่นๆ
พี่นันดาเขาไม่ได้เป็นแค่นักแสดงคือเขาเป็น filmmaker และเวลาเขาเข้าซีนเขาจะไม่ได้คิดถึงแค่ตัวละครแต่เขาจะคิดถึงทั้งซีนคิดถึงทั้ง sequence และคิดถึงทั้งโปรเจกต์หนังทั้งเรื่องแล้วเขาแล้วเขาก็จะรู้ว่า motif แบบไหนที่เขาสามารถส่งเข้าไปในซีนซึ่งมันทำให้หนังสมบูรณ์มากขึ้นได้
คือโอ้เนี่ยนะฮะเป็นความสุขของกองนะฮะเป็นคนน่ารักครับมันทำให้กองมันยังมีความ balance อยู่บ้างครับระหว่างสีดำกับสีขาวครับ
ทำอะไรก็น่ารักอะ อยากได้ skill นี้ของพี่โอมากเลยนะก็คือแบบอยู่อยู่เฉยๆก็น่ารักแล้ว แล้วแกล้งคนก็น่ารัก โดนแกล้งก็ยังน่ารัก
ส่วนของเสือดำเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดุเดือดมาก วิชาไม่แพ้กันกับท่านขุนจะปะทะกันด้วยความรุนแรง ผมกับพี่โตโน่ตอนเข้าฉากด้วยกันมันก็จะเป็น feel อย่างเงี้ยมันมีความ aggressive จริงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เหมาะกับเรื่องนี้ ปมที่มันมีต่อกันมันค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
ไม่มีใครเป็นโตโน่ไม่มีใครเป็นอนันดาเขาก็จะเป็นตัวละคร ก็จะอัดกันเต็มที่เสือดำเองก็จะปล่อยพลังแห่งความเกลียดแค้นออกมาเต็มที่ขุนพันธ์เองก็จะต้องต่อสู้เต็มที่เหมือนกัน
ทุกอย่างมันถูก safe แหละ แต่มันก็จะมีมุมที่แบบใส่แบบเกินนิดๆอ่ะ มันมี potential ที่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย ไอ้ไม้ตะพบไปตีขาเขาตีครั้งแรกใช่ไหมเขาบอกว่าเฮ้ยมันยังดูค่อย แล้วเขาอ่ะเอาไงพี่พี่โตโน่เอาเลยจอยแบบใส่เลย ใส่หักเลย ไม้ <laughs> ตีขาแค่หักเลย ไม่ใช่ขาหักนะ ไม้ตะพบหัก
มันเหมือนกับคนบ้าเจอกับคนบ้าฮะเขารักในงานชิ้นนี้ ถ้าจะบ้ามันต้องบ้าไปด้วยกันครับ แล้วเรื่องเนี้ยผมเจอคนบ้าหลายคนครับ <laughs> ครับผู้กำกับก็บ้า
น่าสนใจครับ แต่ละคนก็มีวิธีการ perform แตกต่างกันทุกคนจะมีวิธีการของตัวเองหมดเลย วัน read through ฮะที่ภาพนิ่งออกไปครั้งแรกผมรู้สึกว่าเชี่ยจะยังไงวะเนี่ย
ฝันใหญ่คนเดียวเนี่ยมันเรียกว่าเพ้อเจ้อแต่ถ้าฝันละฝันใหญ่พร้อมกันร้อยคนแม่งเป็นไปได้ มันรวมความยากของทุกองค์ประกอบการทำหนังสลิงเอฟเฟกต์ม้ารถคนยัน safety ความอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องราวดราม่าในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีเป้าหมายเดียวกันได้ ทุกคนต้องเชื่อว่ามันมี value
เต็มไปด้วยสิ่งที่เซอร์ไพรส์ครับ ทั้งเรื่องของบทนักแสดงด้วย แล้วก็เรื่องของคิวบู๊ต่างๆ ที่เราไม่น่าจะเห็นในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ
ผมใช้คำว่าทั้งหมดนี่คือมันทั้งหมดจริงๆ แค่เอามารวมตัวกันนี่ก็เหลือเชื่อแล้ว แล้วก็ต้องมารวมตัวกันมีระเบิดมียิงมีโอ้อะไรสารพัดอะฮะ
มันทำให้ผมรู้เลยว่างานเนี้ยเป็นงานที่ผมพร้อมที่จะแลกทุกอย่างเหงื่อที่ผมมีเลือดที่ผมมีตัวผม แต่ผม มั่นใจว่าไอ้งานอย่างนี้แหละที่เราจะเอาไปสู้กับทั่วโลกเขาอะไร
เรียกว่ามีกันแบบทุก ห้า นาทีก็คงได้เห็นกันสักทีหนึ่งกับกับ visual ใหม่ๆ ที่เราพยายามจะนำเสนอความแตกต่างจากภาคอื่นๆ
จะเดือดแค่ไหนต้องเข้าไปดูในโรงนะครับ
พิพากษาอาคม ถล่มทุกความคงกระพัน ขุนพันธ์สาม สอง มีนาคม ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ